เมื่อนั้น แต่ปางหลังยังมี กรุง กษัตริย์ สมมุติวงศ์ทรงนามท้าวสุทัศน์
ไปดิ
ผ่านสมบัติรัตนา นามธา นี อันกรุงไกรใหญ่ยาว19 โยชน์ภูเขาโขดเป็นกำแพงบุรี สี สะพฤกพร้อมไพร่ฟ้าประชาชี ชาวบุรีหันษา สถาวร มีเอกองค์นงรักอัครราชพระนางนาถนามปทุมเก สอน สนมนางแสงสุรางคณิกร ดังกินนอนน่ารัก ลักคณา มีโอรสสององค์ล้วนทรงลักษณ์ ประภัยพักเทียงเทพเลขา ชื่ออภัยมณีเป็นพี่ยา พึ่งรุ่นแรกชันษา15 ปี อันกุมารศรีสุวรรณนั้นเป็นน้องดังเนื้อทองนพคุณ จำรุน สี พึ่งโซกันชันษา13 ปี พระชนนีรักไร ดังนายยนา สมเด็จท้าวบิทุรงค์ดำรงราชแสงสวัสดิ์ลูกน้อยเสน่ห์ จะเสกซองครองสมบัติขัตติยา แต่วิชาสิ่งใด ไม่ช้ำ นาน
โอ้โหนี่ก็ปลื้มใจครับ วันนี้พ่อก็ปลื้มใจครับที่ลูกของเราได้ เรียนสำเร็จวิชาในโรงเรียนวัดหนองผักชีหมดแล้ว <laughs> ต่อไปจะต้องให้ไปเรียนวิชาเพื่อมาปกครองบ้านเมืองเอ๊ะ
ไปเรียนที่ไหนดีเพคะเสด็จพี่
ไปเรียนไทยนิยม
ไปต่อชั้นไหนคะปอะไรคะ
ไปต่อชั้นสอง
ชั้นสองเหรอคะ ชั้นห้าดีกว่ามั้งคะ
จ้า เอ๊ะลูกเราอยู่ไหนแล้วเนี่ย มาตั้งนานแล้ว ลูก ลูกทั้งสองเข้ามาหาพ่อหน่อยเสด็จพ่อเสด็จ
อ๋อเสด็จพ่อ ถวายบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
มาลูกรัก
โอ้ยืนดีกว่าเพื่อความมัน
ว่างั้น
คือว่าพ่ออยากให้พวกเจ้าทั้งสองเนี่ยไปศึกษาศิลปะเพื่อมาปกครองบ้านเมืองแม่ว่ายังไง
ได้พระเจ้าค่ะ
แต่หม่อมเสด็จพี่เพคะหม่อมฉันเห็นว่าลูกเราทั้งสองเนี่ยยังเล็กอยู่ เรา ไม่อยากให้
เล็กที่ไหนหนวดเฟิ้มแล้ว เขาเรียนจบ จาก เมืองของเราหมดแล้วต้องไปเรียนที่อื่นวิชาตอนนี้เขาเขียนกอไก่เป็นแล้ว
ต่อไปก็คงไปเรียนขอไข่
พ่ออยากให้ลูกทั้งสองไป
แต่ หรือว่าเสด็จพ่อน่าจะไปเรียนตัวหอหีบนะ
แล้วเดี๋ยวพ่อจะมาดู โอ้ย
จึงดำรัสตัดสั่งโอรสราชมาริมอาจแท่นสุบรรณแล้วบรรหาร พ่อจะแจ้งเจ้าจงจำคำโบราณ อันชายชาญเชื้อกษัตริย์ขัตติยา ย่อมภาคเพียรเรียนไสยศาสตร์เวท
รีบขึ้นไปเรียนนะลูก
สิ่งวิเศษสืบเสาะแสวงหา ได้ป้องกันอันตรายนักรา ตามกษัตริย์ขัตติยาแต่โบราณ พระลูกรักจะสืบวงกษัตริย์
ลูกไปเรียน
จงรีบรักเสาะแสวงแห่งสถาน หาทิสาปาโมกชำนาญชาญเป็นอาจารย์ภาคเพียรเรียนวิชา
รู้เรื่องไหมพ่อ ฮะ
หาอะไรนะ
ไม่รู้เรื่อง
เอาว่าแล้วลูกรีบไปเลย
ค่ะ
พะยะค่ะ
รีบไปเลยไปฝึกวิชามา
รีบไปเลยลูกโชคดีนะลูก
พ่อรอชื่นชมพวกเจ้าอยู่
ไปแล้วนะ โอ้ยรับลาดังๆที่
โอ้ยอะไรแม่กับพ่อไม่ลาเลยเนี่ย
นี่ ระวังหน้าอีกโอ้ยหน้า
เอามา
ต่อใช่ไหม
ทหาร
เอ้ยเอ้ การเวลาพันผ่านเนิ่นนานนัก ไม่พบพักลูกยา พาใจ หาย อยู่ต่างเมืองในป่าดงลำบากกาย
นี่ถึงเวลา พระโอรสของฉันมาแล้วนะเธอต้องหาอาหารที่ดีที่สุดมาให้ลูกฉันกิน
ไม่สบายเหมือนที่อยู่ อู่เคย
เฮ้ย
นอน
ยังไม่ถูกใจมาเลยมาเลยมาเลยเนี่ย
ใกล้เวลาที่ลูกยา
ไม่ถูกใจเลย
จะได้กลับ
ไม่ถูกใจเลยเธอเนี่ยทำดีๆ
เตรียมสำรับ อาหารให้ สี สมอน ประโคมแต่งปลิปีกลองรำอวยพร ทั้งนครทหารรักลูกกลับ
เร็ว
เมื
เร็ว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 เดี๋ยวใกล้เวลาแล้วเนี่ยเร็ว
อง
พระราชาเสด็จแล้ว
เด็ดพี่เพคะเชิญค่ะ
น้องสะดุดอะไร สะดุดนี่มุกนะมุก
สะดุดรักเสด็จพี่เพคะ
โอ้โห เอ๊ะว่าแต่ว่าพี่ได้ข่าวว่าลูกของเรานี่กลับมาที่เมืองแล้วใช่ไหม
เพคะ สงสัยกำลังจะเดินทางน้องก็คิดถึงลูกศรีสุวรรณกับ
โอ้พี่ก็
พระอภัยมณีมากเลยเพคะ
อยากรู้ว่า อภัยมณีกับศรีสุวรรณเนี่ย จะไปเรียนอะไรมาอยากรู้จริงๆเลย
อุ้ยลูกเรามาแล้ว
ว่าจะมอบราชบัลลังก์ให้เลยนะเนี่ยวันนี้
ลูกเราคงจะโตเป็นหนุ่ม
ถ้าเดินเขาก็ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากนะ
ผู้ใหญ่หรือคนชราค่ะ
ถวายบังคมพระยาค่ะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ไว้บังคม ค่ะ
อ๋อศรีสุวรรณกับอภัยมณี ลูกไปเรียนมาหลายปีนี่ ดูจากบุคลิกท่าทางลูกก็เปลี่ยนแปลงไป มีวิชาอะไรมา
กรุงกษัตริย์สุริยวงศ์พระทรงยศเห็นโอรสยินดีจะมีนายเรียกเข้ามาข้างแผ่นทองพระทัยแล้วถามไถ่ทุกอย่าง จากว่าเงินที่น้องสองสอบแสวงหา วิชาเสกสมอารมณ์หวาน เราเล่าให้บิดาฟังพ่อนี่นางคอยท่าทุกราตรี
ไหนลูก
คิดถึงพ่อเหลือเกินคิดถึงแม่เหลือเกิน
ศรีสุวรรณ แสดงให้พ่อดูหน่อยได้ไหมว่าลูกไปเรียนอะไรมาศรีสุวรรณลูก
ไป น้องแสดงให้เสด็จพ่อดูหน่อย
โชว์เดี๋ยวลูกศรีสุวรรณจะแสดงวิชาที่ได้ไปร่ำเรียนมาให้เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ พระเจ้าค่ะ ต้องมีมิวสิกไหม เอาไม่มีนะเอา
เสด็จพี่วิชาอะไรแปลก
มันวิชาอะไรเนี่ย
ๆน้องไม่เคยได้ยิน
มันจะมาปกครองบ้านเมืองได้ยังไงเนี่ย นี่มันกระบี่กระบองนะเนี่ย
ใช่
โอ้ยไปนั่งเลยไม่ได้เรื่องวิชาอะไรเนี่ย
ใช่ไหมไม่ได้เรื่องเลย
น้องไม่เคยเห็นเพคะ
อภัยมณี
ผมนี่แหละ
ไหนโชว์หน่อย
จะบอกให้เสด็จพ่อเสด็จแม่ของลูกนี่ มันเป็น ปี นะครับเดี๋ยวดู
ผีสะกดยังไง ลูก แปลกๆ